ครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้ก็เอาเรือมาส่งเพิ่นนะครับ เพิ่นไปใส่เครื่องลองมา เป็นเรือรุ่น 8 เมตร 15 ครับ แต่ว่ารุ่นนี้เพิ่นสั่งเหลือ 7 เมตร 20 นะครับ ก็เพิ่นใส่เครื่องลองขี่มา
มันก็เสิร์ชเพื่อความงาม ความงาม
ครับ เครื่องของเพิ่นน่าจะเป็นเครื่อง 5.5 นะครับ
เสิร์ชความงาม
นี่ครับ 7 เมตร 20 นะครับ เพิ่นสั่งเอา คือบล็อกมัน 8 เมตร 15 แต่ว่าเอามาตัดเหลือ 7 เมตร 20 นะครับ แล้วก็เพิ่นสั่งให้เชิดท้ายขึ้นหน่อยหนึ่ง
ความงาม แล่นความงาม
นี่ได้
งามอยู่
งามอยู่ครับ
โอ้ย คือเขาแห้งแท้
แห้งก็เอาขี้ดินนั่นแหละเป็นที่ตั้ง ระวังแต่คน
เอาเชือกมาบ่ล่ะแม่ เอาเชือกมาอยู่บ่
นี่ครับ การโค้งเค้งนะครับ เบิ่งเพิ่นย่าง บ่ติงนะครับ แน่น แน่นดี ตัวนี้ ความกว้างก็น่าจะอยู่ 9 เอ้ย เมตร 6 เซน
ตัวท้ายนี่เอาเข้าอีกกันบ่
แม่นครับ ตัวท้ายบีบเข้าอีก เครื่องจักแรงนะครับ
6 ครึ่ง
เครื่อง 6.5 นะครับ บ่ได้ขี่สุดแม่นบ่ครับว่าหั่น
บ่
<laughs> แนมเบิ่ง
แต่คือบ่สุดดอกว่าหั่น
คันเป็นเก่า ปิวเลยเรือ
ผมมักแนวนั้น
เอ๊ะ
ผมมักแนวนั้น
บ่มีปีนดอกครับ เครื่องเก่าก็ได้ เครื่อง 13 ก็บ่ปีน ท้องมันใหญ่
ว่ามันปิวมันไว
โอ้ มันไว
เดี๋ยวแก้วเห็น
<laughs> ครับ นี่ครับ ท้ายเพิ่นก็สั่งเอาให้โหลดตัวนั้นลงมานะครับ
สายนี่บ่หาไปหากินไก่เนาะ
ช่วงท้าย
บ่ได้ไปหากินไก่
บ่หากิน
หาแต่หมู่นี่นะ
ไปตายยาม
ครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหล้วครับ สั้นๆ นี่ครับ เจ้าของเรือเพิ่น <laughs> เยี่ยม เยี่ยมเพิ่นว่า <laughs> ครับผม ใครสนใจก็ 0862541627 นะครับ โทรติดต่อสอบถามได้
แก้วย่านอยู่
<laughs>
เห็น
ครับผม
นี่พระแก้วย่านอันนั้นอยู่
สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ